มองอะไรอยู่เหรอ
อุ้ย พี่มาแล้วทำไมไม่บอกอ่ะ แล้วนี่ ไม่ได้ไปโทรติดต่อลูกค้ามาเหรอ
เปล่าอ่ะ ไปซื้ออมยิ้มมาเนี่ย
นี่เรามาถึงที่นี่ตั้งนานแล้วเนี่ยทำไมยังติดต่อลูกค้าไม่ได้อ่ะ
พอดีเมื่อกี้ลูกค้าโทรมายกเลิกแล้วอ่ะ
เมื่อกี้พี่พูดว่าไงนะ
ก็ลูกค้าแคนเซิลแล้วไง
แล้วทำไมพี่เพิ่งมาบอกอ่ะ นี่ผมมีงานอีกตั้งเยอะที่ต้องทำ ไหนเพิ่งสั่งงานในไอไปอย่างงี้ไอจะคิดไงอ่ะ
ไหนไหนลูกค้าก็ยกเลิกแล้ว เราไปเล่นเครื่องเล่นกันต่อไหม
ผมเพิ่งบอกพี่ไปเองนะ ว่าผมมีงานค้างอีกตั้งเยอะพี่ฟังบ้างไหมเนี่ย ไม่ชอบทำตัวเหมือนเด็กอยู่เรื่อยเลยอ่ะ
ก็ใช่นะ คนเรามันก็ต้องมีเวลาเป็นเด็กกันบ้างหรือเปล่า งั้นเราไปเล่นกันสักไม่กี่เครื่อง แล้วเดี๋ยวพี่ไปส่งที่ออฟฟิศ ก็น่าจะทันเวลาที่ไอทีมันนัดไว้อะ ยังไง จะไปเล่นด้วยกันไหม
ไม่เล่น จะกลับ